สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน MU New Dawn นะครับขออนุญาตบอกวิธีการใส่โค้ดการเก็บเลเวล50แป๊บเดียวนะครับก็โค้ด beta มีกิจกรรมก็คือต้องเก็บเลเวล50จะได้ของรางวัลมากมายนะครับ มีเติมเงินคูณ2ด้วยนะครับเติมเงินตอนนี้ก็จะไปคูณในการเล่นในโค้ด beta อีกมากมายนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพูดไล่เรียงไปเลยอาชีพโค้ดใส่ยังไงโค้ดใส่กดขวาบนนะครับ เสร็จแล้วกดคำว่าตั้งค่านะครับเสร็จแล้วขึ้นคำว่า นี่ item code ครับโค้ดใส่ตรงนี้เลยตอนนี้มีโค้ดหนึ่งนะเดี๋ยว จากที่ฟังเดี๋ยวน่าจะมีอีก4โค้ดนะครับ คนไทยอยู่เซฟไหนเยอะแล้วอันนี้คือที่หมีไปดูในบอร์ดมาเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ4กับ5เยอะครับแต่ว่าอย่างที่บอกตอนนี้มันโค้ด beta มันคือการทดลองครับเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆก็ อยากเล่นอะไรทดลองตอนไหนก็ทดลองไปเลยอยู่เซฟไหนก็อยู่ไปก่อนก็ได้ครับประมาณนี้แต่4กับ5เขาบอกเยอะสุดนะครับประมาณนี้เผื่อแบบอยากจะไป PK คนหรืออะไรก็ลองไป4 5ได้นะครับ ต่อไปในส่วนการอัพ status ทุกอาชีพนะครับย้ำเพราะว่าทุกอาชีพเลยเกมนี้เขาค่อนข้างทำมาให้เข้าใจง่ายนะครับนี่กดตรงขวากลางคำว่า status นะครับ นี่คำว่าเพิ่มทันทีเพื่อนๆเห็นปะ คือต้องบอกว่าอาชีพนิยมสุดตอนนี้คือ Dark Knight เดี๋ยวมีขึ้นให้ดูครับอันนี้ผลโหวตเลยนะทุกอาชีพแต่ว่าจริงๆอ่ะเกมนี้เล่นอาชีพอะไรก็เล่นได้หมดครับเพราะว่ามันอยู่ที่การบิวการใส่ของมากกว่า แต่ว่าถ้าเกิดสมมติถามว่าอาชีพไหนที่นิยมสุดตอนนี้คือ Dark Knight เพราะว่ามันเก็บเลเวลง่ายเนี่ยเพื่อนๆดูอาชีพหมีเนี่ยอันนี้หมีเล่น Dark Knight นะเห็นนะมันจะมี skill หมู่เก็บเลเวลไวครับเนี่ย skill หมู่เก็บเลเวลไวแล้วก็แบบหมุนบัตเบลมอนตายเลยเห็นไหมมันก็เลยอาจจะแบบหาของง่าย ถ้า VP ถ้าเกิดพูดจริงๆ PVP น่าจะเป็นพวกตัวยิงไกลแต่ว่าถ้าเกิด Dark Knight ของแน่ๆมันก็ฆ่าได้หมดแหละครับนี่การอัพ status เพื่อนๆเห็นคำว่าแต้มไหม ถ้าเราไม่รู้จะอัพอะไรนะครับกดคำว่าเพิ่มทันทีเห็นไหมมันจะเพิ่ม status ให้กับอาชีพเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอีก4อาชีพเพื่อนๆก็ทำอย่างนี้เหมือนกันกดคำว่าเพิ่มทันทีมันจะเพิ่ม status ตามอาชีพให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกังวล ซึ่งตัว status ของ Dark Knight ก็จะเน้นที่ส่วนในค่าพลังนะครับบวกพลังโจมตีอัตราแม่นเห็นไหม damage กายภาพแล้วก็ว่องไวบวกพลังป้องกันเพราะว่าตัวเรามันต้องเข้า fight ไงถูกป่ะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มีค่าป้องกันแบบตีบวกก็เยอะแล้วก็อัพกำลังครับเพราะว่าจะได้ค่า HP จะได้ตายยากๆก็ประมาณนี้แหละครับทุกอาชีพกดคำว่าข้างบนเนี่ยที่หมีบอกเนี่ยมันก็จะบอกวิธีอัพให้เลยครับแบบง่ายๆประมาณนี้ การเก็บเลเวล1ถึง50แป๊บเดียวเพราะว่าตอนนี้มีกิจกรรมโค้ด beta ต้อง50ใช่ไหมครับไม่มีอะไรเลยครับกดซ้ายบนเพื่อเห็น quest มาอัพเลเวลถึง60กดตรงนี้ไปเรื่อยๆไล่ทำ quest ไปเรื่อยๆเดี๋ยวหมีกดให้ดูนะอุปกรณ์ใดเสริมแกร่ง5อันนี้ตีบวกเราก็กดตีไปครับ เขาบอกอะไรให้เราทำเราก็ทำไปอย่าดื้อครับนี่ทำไป นี่สีชุดเปลี่ยนไปด้วยอย่างหล่อเลยข้อดีของเกมหมิว ทุกเวอร์ชันมันก็คือการตีบวกเกราะนี่แหละที่มีสีสันที่สวยงามนะครับเห็นไหมพอทำเสร็จก็กดภารกิจผ่านแค่นี้ครับก็ได้ XP ได้เงิน กดซ้ายบนทำตามไปเรื่อยๆเลยครับของหมีตอนนี้ก็คือต้องติดทำเลเวลถึง 60 อันนี้หมีเล่นแค่ประมาณ 10 นาทีเนี่ย50 แล้วก็เผื่อใครจะลองเล่น Dark Knight ก็ได้นะหมุนแป๊บเดียว 50 เลย จริงๆเนี่ยเพื่อนๆดูเลยมันหมุนแป๊บเดียวครับปุ๊บป๊อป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 มาแค่นี้ครับเลเวล50 ภายใน 10 นาทีโอเค เกมนี้เล่นอย่างไรก็หลักๆไม่มีอะไรเลยครับ อัพ status ให้ตรง เพราะว่ามันกดอัพอยู่แล้วนะแล้วก็ในส่วน skill ตอนนี้มีอะไรขึ้นอัพไปก่อนครับ จะได้ใช้ท่าเยอะๆต่อไปเป็นในส่วนการอัพการทำ quest คือซ้ายบนเห็นไหมเขาขึ้น quest อะไรมาเราทำให้หมดเลยครับ แค่นี้จบแล้วเราเอาแค่นี้ก่อนสำหรับพื้นฐานผู้เล่นนะครับ แล้วก็ตรงขวากลางเห็นป่ะที่มันขึ้นชื่อ monster level 50 เราสามารถกดเดินไปได้ครับ มันก็จะมีบอกตามระดับเห็นป่ะแต่ก็อย่าไปแจมเขานะครับ ถ้าไปแจมเขาเดี๋ยวเขาเปิดเกมนี้เปิด PK ได้นะ เดี๋ยวหมีเตือนไว้ก่อนสำหรับคนไม่ทราบนะครับ ก็คือเขาจัดสดเราได้นะ เราก็สดเขาได้เหมือนกัน แต่ไม่ค่อยแนะนำให้ไปสดใครนะ เพราะว่าเกมนี้มันค่อนข้างเน้นบอทครับ ถ้าเพื่อนๆแบบไปเปิดศัตรูมากเขาก็อาจจะมาฆ่าเราได้นะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันประมาณนี้ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หมีจดไว้นี่ การเติมเงินเกมนี้โอ้คำถามยอดฮิตเลย ใต้คอมเมนต์เกมอื่นเลยนะ กดตรงขวากลางนะครับ นี่ตั้งค่าครับ แล้วกดคำว่าตั้งค่าบัญชีนี่ เวลาเติมเงินมันจะถาม UID ครับ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ป่ะเนี่ยกดคัดลอกครับ เสร็จแล้วก็ไปกดเติมเงินครั้งแรกตรงนี้ครับ พอเรากดเข้าไปที่หน้าเนี่ยคำว่าเติมเงินมันจะเด้งเข้าไปหน้าเพจเพื่อเอา UID ใส่ แล้วก็ กดไปที่แพ็กเกจที่เพื่อนๆต้องการเติม เสร็จแล้วมันก็จะให้ QR code เรามา เอา QR code ตรงนี้ไปสแกนในธนาคารที่เพื่อนๆจะต้องการจ่าย แค่นี้ครับจบเรียบร้อยแล้วสำหรับเกมนี้ เผื่อใครมาถามอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับ MU New Dawn นะครับผมวันนี้แจก1โค้ดกันเดี๋ยวว่ามีโค้ดมาเรื่อยๆถามความรู้สึกมันคือ MU Origin เหมือน PC ไหมคือว่าใช้ได้อยู่นะ แต่ก็อาจจะแบบไม่ 100% ขนาดนั้น เพราะว่ามันก็คือเวอร์ชันมือถืออะแต่จากที่เล่นนี่ก็ได้กลิ่นไอหมิวพอสมควรเหมือนกันนะพัดมาโอ้โหเตะจมูกหมีเลยตะกี้เตะดังแบบจมูกเบี้ยวๆเลย <laughs> เราเล่นนะครับประมาณนี้ขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับหมิวก็สามารถใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้เล่นได้ทุกอาชีพเลย แต่ว่าถ้าหาของตอนเนี้ย หาของแบบง่ายๆเก็บเวลง่ายๆหมีแนะนำ Dark Knight ตอนแรกหมีจะเล่นธนูเหมือนกันแต่ว่าหมีว่า <laughs> Dark Knight มันง่ายดี Dark Knight มันแบบสายฟรีสบายดีประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันนะครับ